สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ขยับมาได้ใกล้ๆนะครับผม วันนี้ผมมีรถ Toyota Altis นะครับ 2012 นะครับ มาให้พี่น้องชม คันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม เครื่องยนต์1,600นะฮะใช้น้ำมันอย่างเดียว สีใหม่ครับคันนี้สีใหม่นะฮะเดี๋ยวผ่านชูขยับมานะครับผมแอดมิน นี่เป็นห้องเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับคันนี้ ดูคานนะครับผมนะฮะอันนี้ดูคานนะฮะความสวยของคานนะครับผมนะครับมีรอยอาร์คตรงนี้ด้วยนะครับ นะอันนี้คือคานเดิมๆนะฮะของตัวรถนะครับผมนะฮะ นะครับเดิมเลยนะฮะดูเครื่องนะครับผมก็สวยนะครับผม เครื่องยนต์ดูโอนะครับคันนี้เป็นระบบวาล์วแปรผันนะใช้น้ำมันอย่างเดียว คันนี้ นะดูนะเดิมๆนะครับผมนะอาคารตรงนี้ดูเลขตรงนี้นะครับผม โอเคครับสวยนะครับผมไล่มานะครับผมไล่มานะครับผมคานนะสวยๆอันนี้คือคานเดิมจาก เป็นรถโมเดลป้ายแดงนะครับผมอ่ะ มาด้านนี้ นะครับผม ตาไฟหน้าแท้นะครับผม ตาไฟหน้าแท้กระจกนะครับ ตรงนี้ เป็นกระจกโตโยต้านะครับผมนะฮะแท้เลยนะครับผมโตโยต้า ภาษี69นะครับผมนะภาษี69ครับผมโอเคครับ มา รูปกระจกนี่สวยนะครับผมสวยนะครับ ภายในประมาณนี้นะครับผม มาดูด้านในเลยนะครับ ภายในนะฮะแผ่นคอนโซลให้ด้วยนะครับผมเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เกียร์ออโต้แท้นะครับผมไปตรงเกียร์ด้วยนะครับผมนะฮะมีเบาะขาดนะครับนิดนึงไม่นิดนึงก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น2012นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหม12นะครับผม นี่ ตัวนี้สวยนะครับผมแพนลงมานะฮะ แพนลงมาสวยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่น้องชมนะครับผมก็ สวยๆนะครับแผงประตูก็สวยนะครับผมนะครับคอนโซลนะครับ ในซอกในอะไรนี้ก็ดูสวยนะครับ ด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราขายที่69,000นะครับผม69,000นะ นี่ก็เบาะตรงนี้ก็มีขาดนะครับผมนะฮะขายตามสภาพ รถขับทางไกลมาแล้วนะฮะ465กิโลขับจากกรุงเทพมานะครับผม ตามซอกก็ดูสวยนะครับขาวนะครับผมเจ้าของเขาดูแลดี รอยอาร์คนะครับผมเดิมๆนะครับผม รถนะฮะ หน้าขับนะฮะช่วงล่างใช้ได้นะครับผมสีสวยกระจกหลังเดิมนะครับผมกระจกหลังเดิม แล้วก็ นะมีสะกิดตรงมุมนี้นิดหนึ่งนะฮะไม่แรงนะครับนิดนึงนะฮะไม่แรงนะครับผมรถนะมาถ่ายให้ นะครับรถไม่มีตัดต่อนะครับผมคันนี้ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรเลยฮะรถเดิมๆเลยนะครับผมเจ้าของ มือเดียวเลยนะฮะเจ้าของมือเดียวนะครับผมเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมใช้น้ำมันอย่างเดียว เอกสารครบพร้อมโอนนะฮะ อดีตเคยเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมคันนี้ตอนนี้เป็นรถบ้านเป็นป้ายดำเรียบร้อยนะครับผมเป็นป้ายดำเรียบร้อยนะครับผม กล้องนะฮะตรงป้ายนะครับผมเลข ครับก็ผม ระบบที่4ล้อนะครับคันนี้นะครับระบบที่4ล้อนะครับผม นะครับระบบที่4ล้อ สีขาวมุกนะครับผมเอ้ยสีเทานะครับสีเทานะครับสีบอลเงินนั่นแหละ ประทานโทษนะครับประทานโทษ FC นะครับผม ดูไปเลยนะครับสวยๆนะครับผม นะครับอ่ะสวยมากนะครับผม ขับทางไกลได้เลยนะครับผมตามสภาพนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม มีกุญแจสำรอง3ลูกนะครับ มีกุญแจสำรอง3ลูกเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยนิดนึงนะครับ กุญแจมีสำรอง3ลูกนะครับผม อ่ะ ไปด้านหน้าก่อนเลยกันเด้อ FC นะครับ ก็ถ้าหากสนใจก็ นะครับผมก็ด้านหน้าเลยถอยหลังไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับผม 69,000 นะครับ 69,000 นะครับย้ำ 69,000 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ 0933736126 เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะฮะ ใช้น้ำมันอย่างเดียว เดิมเป็นแท็กซี่ปลดป้ายตอนนี้เป็นรถบ้านเรียบร้อยเอกสารครบความมูล มีบริการขับส่งทั่วประเทศครับผมอย่าลืมนะฮะ 69,000 เท่านั้นครับผม